สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็น้องอนุบาลทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่เราจะเรียน Superbook ด้วยกันนะคะ ปีเก่าก็ผ่านไปปีใหม่มาแล้วนะคะ แล้วก็มากับเรื่องราวใหม่ๆด้วยนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องราหับกับกำแพงเมืองเยริโคนะคะ เดี๋ยวพี่มนคิดว่าเด็กๆนั้นน่าจะเคยเรียนเรื่องนี้มาแล้วนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปเรียนด้วยกัน เราจะต้องอธิษฐานกันก่อนใช่ไหมคะ ดังนั้นให้เด็กๆในเวลานี้เราจะพนมมือไว้ที่อกนะคะ หลับตาแล้วก็ก้มศีรษะของเราลงนะคะ แล้วก็อธิษฐานตามพี่มนค่ะ พระเจ้าที่รัก ขอบคุณพระองค์สำหรับความรัก ความเมตตา และการดูแลเอาใจใส่ ที่พระองค์ ทรงมีต่อหนู ในปีที่ผ่านมา ขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่พระองค์ทรงประทานให้กับหนู และในปีนี้ หนูขอให้ พระองค์ ทรงดูแล และปกป้อง หนูต่อไป และในเวลานี้เช่นเดียวกัน ที่หนู จะเรียน ในเรื่องราว ของพระองค์ ขอที่พระเจ้า จะทรง ให้สติปัญญา กับหนู ที่หนูนั้น จะเข้าใจถึงเรื่องราว ของพระองค์ หนูอธิษฐาน ในพระนาม พระเยซู อาเมน โอเคค่ะ ให้เด็กนะคะที่เราจะไปดูซุปบุ๊กด้วยกันนะคะ แล้วก็ไปทำกิจกรรมนะคะ ระบายสีภาพด้วยกันค่ะ โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ